สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเนจะพาทุกท่านมาชมกับผลงาน การออกแบบและตกแต่งภายในล่าสุดของบริษัท Homedesign Rayong ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราอยู่กันที่โครงการ Zenbura ค่ะ ซึ่งคอนเซปต์ที่เราใช้ในการตกแต่งบ้านในครั้งนี้นะคะ เราเลือกใช้คอนเซปต์สไตล์ Contemporary Luxury ค่ะ ซึ่งมีการผสมผสานนะคะ ระหว่างความโมเดิร์นแล้วก็ความคลาสสิก รวมถึงบวกความหรูหราสไตล์ Luxury เข้าไปค่ะ ตรงนี้นะคะเนก็อยู่ที่ห้องนั่งเล่นค่ะ ซึ่งโซนห้องนั่งเล่นตรงนี้นะคะ เราก็ได้มีการออกแบบนะคะ เป็นผนังกรุค่ะ ชั้นวางทีวี แล้วก็ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นลิ้นชักขนาดใหญ่ค่ะ ไว้สำหรับเก็บของใช้นะคะ ส่วนด้านหลังการออกแบบงานกรุผนังตรงนี้นะคะ เราก็ได้มีการใช้ลามิเนตลายหินอ่อนนะคะ สลับกับตัวแรงไม้ค่ะ แล้วก็ตรงช่องตรงกลางนะคะ เราเว้นไว้นะคะ เพื่อใช้เป็นโทนสีขาวค่ะ เพื่อให้ตรงกลางตรงนี้นะคะ ดูเป็นมุม center แล้วก็เหมาะกับการวางทีวีค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นส่วนของผนังกรุนะคะ กั้นโซนระหว่างห้องนั่งเล่น แล้วก็โซนรับประทานอาหารค่ะ ซึ่งเรานะคะได้มีการออกแบบนะคะ ให้เป็นรูปตัว L ค่ะ ฝั่งหนึ่งนะคะก็มีการดีไซน์ให้เป็นชั้นโชว์ของค่ะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะคะ แล้วก็ได้มีการดีไซน์ค่ะ ให้เป็นตู้นะคะ ซึ่งมีหน้าบานกระจกเงาสีชาทองค่ะ เพื่อจะทำให้พื้นที่ของห้องนะคะ ดูกว้างขึ้นค่ะ นี่ก็จะเป็นส่วนของบานกดกระเด้งนะคะ ด้านในก็จะสามารถเก็บของได้เต็มพื้นที่ของตู้เลยค่ะ ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่โซนของห้องครัวค่ะ ซึ่งห้องครัวที่เน้นยืนอยู่นี้นะคะ ทาง interior ค่ะ ได้มีการดีไซน์ แล้วก็มีการออกแบบนะคะ ให้เป็นรูปแบบของตัว U ค่ะ เพื่อที่จะได้ใช้งานได้ทุกพื้นที่ของตัวห้องครัวเลยค่ะ ซึ่งโทนสีหลักๆนะคะ ที่เลือกใช้นะคะ ก็จะเป็นโทนสี น้ำตาลลายไม้ค่ะ แล้วก็จะเป็นโทนสีดำ แล้วก็จะเป็นโทนสีขาวนะคะ ซึ่งตัวหน้าบานนะคะ ก็จะใช้เป็นการตกแต่งด้วยกระจกสีชาดำค่ะ เคาน์เตอร์ล่างนะคะ ก็จะแบ่งฟังก์ชันการใช้งานนะคะ เป็นตู้บานเปิดสลับกับลิ้นชักนะคะ ไว้สำหรับเก็บอุปกรณ์เครื่องครัวค่ะ ตู้แขวนบนมีการออกแบบด้านบนเป็นตู้ปิดด้านล่างนะคะ มีการหยิบใช้งานบ่อยๆค่ะ เป็นชั้นโล่งเพื่อสะดวกในการใช้สอยค่ะ หน้าของ top หินนะคะ เราเลือกใช้เป็น top หินแกรนิตสีขาวตัดนะคะกับสีของหน้าบานกระจกชาสีดำค่ะ ตัวผนังกันเปื้อนนะคะ เราเลือกใช้เป็นผนังกันเปื้อนลายหินอ่อนค่ะ เพื่อที่จะเพิ่มความ luxury ให้กับตัวห้องครัวค่ะ ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่โซน Master Bedroom ค่ะ ซึ่งโซน Master Bedroom ตรงนี้นะคะ เราก็จะเน้นนะคะไปที่โทนสีขาวเป็นส่วนใหญ่ของพื้นที่ห้องนะคะ โดยมีการใช้ลามิเนตลายหินอ่อนนะคะ เข้ามาเพิ่มเติมเพื่อเพิ่มความ Luxury ให้กับห้องค่ะ แล้วตรงนี้นะคะก็จะเป็นส่วนของเตียงนอนค่ะ ซึ่งเตียงนอนตัวนี้นะคะ เราก็ได้มีการ built-in เตียงค่ะ ซึ่งเป็นเตียงนะคะ ขนาดใหญ่ค่ะ ขนาด 6 ฟุตนะคะ ด้านหลังนะคะก็จะเป็นงานกรุผนังหัวเตียงค่ะ ซึ่งได้มีการแต่งคิ้วนะคะ แล้วก็มีการเพิ่มเป็นตัวคิ้วสแตนเลสตัว U สีทองค่ะ เพื่อเพิ่มความ luxury ให้กับตัวห้องค่ะ ส่วนด้านหลังตรงนี้นะคะ เราก็ได้มีการซ่อนนะคะ เป็นบานซ่อนค่ะ ซึ่งสามารถเปิดปิดใช้งานหน้าต่างนะคะ ได้เหมือนเดิมค่ะ โดยมีการเพิ่มเติมนะคะ ตัวผนังหัวเตียงนะคะ ให้มีความพิเศษมากยิ่งขึ้น ก็คือมีการใส่ลายลามิเนตลายหินอ่อนลงไปค่ะ ถัดมานะคะโซนข้างๆเตียงนอนนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นส่วนของโต๊ะทำงานค่ะ ซึ่งตัวโต๊ะทำงานนะคะ เราก็ได้มีการออกแบบหน้าบานนะคะ ให้ล้อกับตู้เสื้อผ้าแล้วก็ทางโซนของผนังหัวเตียงค่ะ ซึ่งมีการแต่งคิ้วรอบหน้าบานนะคะ ถัดมาข้างๆโต๊ะทำงานนะคะ ก็จะเป็นส่วนของตู้เสื้อผ้านะคะ ขนาดใหญ่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันการใช้งานภายในตู้กันเลยนะคะ ซึ่งฟังก์ชันการใช้งานภายในตู้นะคะ ก็จะมีการแบ่งค่ะ เป็นฝั่งของผ้าแขวนนะคะ ซึ่งสามารถใช้งานได้ทั้งราวบนแล้วก็ ด้านราวล่างเลยนะคะ หรืออาจจะตรงนี้นะคะ อาจจะวางเป็นกระเป๋าเดินทางก็ได้ค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นส่วนของผ้าพับค่ะ แล้วก็จะเป็นลิ้นชักนะคะค่ะ และถัดมาอีกโซนหนึ่งนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะถูกออกแบบนะคะ ให้เป็นโซนสำหรับตู้เสื้อผ้าค่ะ ซึ่งตู้เสื้อผ้าตรงนี้นะคะ ก็มีการแบ่งฟังก์ชันการใช้งานนะคะ ก็จะมีการแบ่งเป็นชั้นโชว์กระเป๋าค่ะ ซึ่งตรงชั้นโชว์นะคะ เราก็ได้มีการออกแบบให้เป็นหน้าบานกระจกใสนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ส่วนถัดมาข้างๆกันนะคะ ก็จะมีการแบ่งนะคะ เป็นบานตู้เสื้อผ้านะคะ ขนาดใหญ่ก็คือมีทั้งบานเปิดบนนะคะ แล้วก็เป็นบานเปิดล่างค่ะ ซึ่งตัวตู้ตรงนี้นะคะ ในบานเปิดนะคะ ก็จะมีการแบ่งฟังก์ชันการใช้งานทั่วไปค่ะ ก็คือจะเป็นราวแขวนบนแล้วก็ราวแขวนล่างค่ะ ตัว fitting นะคะ เราก็จะใช้แบบ soft close นะคะ อีกตู้หนึ่งค่ะ ก็จะมีการแบ่งฟังก์ชันการใช้งานนะคะ ก็จะเป็นราวแขวนบนแล้วก็เป็นลิ้นชักล่างค่ะ ถัดมาข้างๆกันนะคะ ก็จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งค่ะ ได้มีการออกแบบนะคะ ให้มีกระจกนะคะสำหรับส่องไว้แต่งหน้านะคะ ขนาดใหญ่ค่ะ ซึ่งกระจกตรงนี้นะคะ เราได้มีการแต่งคิ้วรอบค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นส่วนของลิ้นชักค่ะ ซึ่งลิ้นชักตรงนี้นะคะ ความพิเศษก็คือด้านในนะคะ เราได้มีการออกแบบให้เป็นช่องๆค่ะ ไว้สำหรับคุณผู้หญิงใส่เครื่องสำอางนะคะ ค่ะและที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นส่วนของงานกรุผนังชั้นวางทีวีค่ะ ซึ่งงานกรุผนังตรงนี้นะคะ เราก็ได้มีการออกแบบนะคะ ให้เต็มพื้นที่ของผนังค่ะ ซึ่งมีการตกแต่งนะคะ โดยการใช้กระจกเงานะคะ สีชาทองสลับกับลายลามิเนตนะคะ ลายหินอ่อนค่ะ ตัวตู้ลิ้นชักนะคะ เราได้มีการออกแบบนะคะ ให้เป็นลิ้นชักที่กว้างนะคะ ขนานกับส่วนของงานกรุผนังชั้นวางทีวีค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการพาชมผลงานบ้านในวันนี้ ถ้าหากลูกค้าท่านใดนะคะ ยังไม่มีไอเดียในการตกแต่งบ้าน สามารถเข้ามาขอคำปรึกษาได้ที่บริษัท Home Design Rayong ค่ะ หรือติดต่อตามรายละเอียดที่ขึ้นอยู่ด้านข้างนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ